เอ้า ครับสวัสดีครับเอ้า เหลา มันเป็นยังไงนี่ มันเป็นยังไงอาการมัน เย่บอกนิดหน่อยไป
มันรั่วครับมันรั่ว
<laughs> มันรั่ว ใครไปทำอะไรมันถึงมันรั่วได้
ปั๊มน้ำพันปี
<laughs> โอ้
เอ๊ะขาดน็อตนิดเดียวแน่นเถอะวะ
ปกติปกติมันไม่เป็นไรนะเครื่องนี้ เอาไปทำอะไรเหรอ
หืม
เอาไปทำอะไรถึงมันรั่วได้
ทำเครื่องไง
โอ้ เสียเพชร โอ้ยมาแต่ได้โอกาสได้จังหวะพอดีเลยเนาะ
กลับบ้านแล้วจะกลับบ้านแล้วนี่เลย
เดี๋ยวกลับอะไรนะก้อยกลับตอนค่ำ
คิดถึงหลานแล้วนี่
กินเบียร์ก่อนกินเบียร์ก่อน
คิดถึงหลานแล้ว
เย้
เป็นไข้ไม่สบายเนี่ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละสมคำสุภาษิตเขาว่านี่แหละ ออกมาจากบ้านปุ๊บเวลาชวนเพื่อนอ่ะยีชวนเพื่อนเพื่อนชวนก็โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาหลาน <laughs> ไอ้อะไรนะ ถ้าภาษาเขมรก็ไล่โกนมาเบาไล่เจ้ามาเดอะเนี่ยแต่ภาษาไทยเขาว่าอะไรอ่ะ
มันรักเท่ากันแหละ
<laughs>
พอดีหลานมาใหม่ก็เฮอนิดนึงใช่
ใช่ไหม ไม่เฮอหรอกครับเฮอจนนู่นมันโตจนมันมีเมียนู่นแหละถึงจะเลิกเฮอมัน <laughs> พอลูกเราโตหมดแล้วพอพอเห็นหลานมามันนี่แหละทุกคนนั่นแหละ
เราแก่แล้วเนาะเห็นหลานก็อยากอุ้ม
ใช่ใช่เขาเขาเรียกเขาเรียกว่าเราอายุเยอะแล้ว
ครับ
เลี้ยงเขามาเขาโตแล้วทีพอเห็นหลานมาโอ้ยเราก็หยอกเหมือนกับลูกเรานั่นแหละแต่ลูกเราเหยียบหมอนไม่ได้เด้แต่หลานเหยียบได้เอา
จับหัวได้เลยไม่เป็นไรหรอกอ่า
<laughs> ใช่ไหม เออ เดี๋ยวมาดูเหลาต่อ
ใหญ่วะ
นี่อยู่แต่อุดเตียดโอ้ยดีแต่ซ้อมยืดอุดดินเราเนี่ย
ก็นี่ได้มาหาอุดนี่
อุดแต่เนี่ยอุดด้วยตุมรู้เนาะบ้านเบียสมุดโนรอเอ้ดะเลยมันเตต้องอุดตุปรุดะเลย
หน่วย ไม่ได้ต้องต้องนั่นแหละไม่ต้องล้างดอกรถนะ
มูปเนี่ยให้เธอหน่อย
<laughs>
ยิงราโม
ดินตราโมซื้อเหล้าเลยโอ้ยลูกยางตัวนี้ได้ไปไหน
ไหน
เนี่ยลูกยางไอเนี้ย ตรงเนี้ย
งั้นมันก็อยู่ในร่องเห็นไหมนี่
อ๋อมันเป็นโอลิงเหรอ
ครับ
อ๋อเป็นโอลิง
อ้าวทำไมไม่ออก
นู้จะนู้นู้นู้
ยกวะยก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 
เลอะเลอะเลอะ
เออ
พังพัง
พัง ถ้าไม่พังตอนนี้จะพังตอนไหน
ไป
ไหนอ่ะ
เอออุดหลัง
นี่เด้ดิ
นั่นแหละเออตรงนั้นแหละ
โอ้ยทำไป
ต้องคัดดาทรายแต่
เอากระดาษทรายมาถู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 แล้วก็
เอาไปขัดที่นู่น
อืม
นั่นแหละ
ต่อน้อยเอาเก็บกุญแจดิ
ไป เออเก็บกุญแจเก็บเครื่องมือไป
อ่า
อืม โอ้ มา มาดูดน้ำ ดูดไม่ขึ้น แล้ว เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวแกก็บ่นอีก
ได้อยู่ได้อยู่ ริมเราทำงานดีอยู่
เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวแกก็บ่นอีก โอ้ยมารื้อเครื่องไปทำไม รื้อเครื่องไปอีกแล้ว
เดี๋ยวผมจะทำไอ้หอยโข่งซิ่ง
นี่
อืม ตรงนี้แหละ
ไว้นี่แหละเอาแต่ไอ้นั่นไปกับหาอุด
นี่เอาไปใช้โบยมันเนาะ
อืม แล้วก็หายาง ไป น้ำมันต้องถือไปด้วยป่ะ
เราไปเก็บ โอ้ อุปกรณ์เยอะ
ลืมโทรศัพท์เด้
พี่ฝากหน่อยเต็มแล้ว
อืม
ของครับ อืมยาว ตก
อ่ะเดินไปบ่
ถึงไร
เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ก่อน มอเตอร์ไซค์ <laughs> นี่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  ไอ ภาษาเขมรเขาว่า คนอร์คนอร์คนอร์ คนอร์นี่คนอร์ ภาษาเขมรเนาะ ภาษาไทยเขาว่าขนุน ภาษาเขมรคนอร์ อ่ะ อันนี้ก็ ละห้อง อันนี้คือละห้องนะภาษาเขมรนี่ละห้องเวง โอ้มะละกอยาว ละห้องเวงมะละกอยาว โกรย <laughs> อันนี้คือโกรยนะ โกรยคือมะนาว โอ้ ไม่มีอะไรมาฝาก เอฟ ซี ก็บ้าๆบอๆงี้เลยเนาะ เดินถ่ายผลไม้ เดี๋ยวเราไปดูเหลาต่อ โอ้ อากาศ อากาศลมดีมากสงสัยฝนจะหมดแล้ว หรือแบบไหน อันนี้ครับ แต่ว่าจะดูดน้ำเข้าถังครับพอดีไอ้ฝาไอ้นั่นมันแตก มันดูดไม่ขึ้น ก็เลยเอาเอามาใช้มหาอุด อันนี้ก็จะได้เวลาแล้วเนี่ย อันนี้ก็บ่ายบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงแล้ว นี่ เพชรพูนทอง ชื่อคลิปเหมือน ไอ้ตั้งชื่อคลิปเหมือนไอ้วงดนตรีเลย
อย่าอย่าพูดเหมือนขาดเจริญทรัพย์เลย
<laughs>
โอ้ทีมงานหมอลำเด็กว่ากัน
เออเหมือนเหมือนวงดนตรีเลยเหมือนคณะวงหมอลำเลย เหมือนผู้จัดการวง อะไร กระดุยบอก ฮะ
กระตุยไปปรึ
ปากกระตุย
ตุยติ
กระตุยติ๊ก กระตุยนี่ภาษาไทยเขาว่าอะไร ฮะแมงป่องใช่ไหม
เอ๊ะ
อ๋อ
เนี่ยเต้
เอ๊ะเขาว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
<laughs>
แมงอะไรไม่รู้
เออ
เมื่อแมง
แมงงอดแมงงอด
ไม่รู้
โอ้อันนั้นลาวเดี๋ยวเนาะ มันเหมือนกันกับแมงป่องเขาว่าอะไร ฮะ เหมือนกันกับแมงป่องแต่ตัวเล็กๆขาวๆอ่ะ
ตัวนะ
เออภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ไม่รู้อ่ะแต่นั่นกัดเจ็บกว่าแมงป่องอ่ะ ไอตัวใสๆใช่ไหม
เออไอตัวใสๆอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
จำชื่อไม่ได้
ใช่ไหมแต่แต่ภาษาเขมรเขาเรียกกระตุย
ไหนอยู่ไหน
ไหนก็ถามว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไร ภาษาไทยอ่ะ แต่แมงป่องก็ไม่ใช่ใช่ไหม แต่ภาษาลาวเขาว่าแมงงอด
ไม่รู้เรื่องหรอกเรา
เนาะ <laughs> โอ้ อันนี้นั่งคอยเฝ้าเทอร์โบครับกินมาม่าคอยแล้ว เทอร์โบไม่มาไม่มีงานไม่มีเงิน <laughs> โอ้เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับ <laughs> เทอร์โบไม่มารถไม่ได้วิ่งไม่มีเงินครับกินมาม่า
นะบายบายนะน้องติด
นี่ ฮะ โอ้